ทำไมกลุ่มว้าแดงถึงชอบปืนกลรุ่นนี้จากจีน และปืนกลรุ่นนี้คืออะไร มีดีอย่างไร เรามาฟังกันนะครับ อาวุธรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็คืออาวุธปืนกลแบบ qjz แปดสิบเก้า นั่นเองนะครับ หรือเรียกว่า Type แปดสิบเก้า ซึ่งผู้ผลิตก็คือจีน โดยทางจีนได้นำเอาปืนกล เอ็น เอส วี ของโซเวียตมาดัดแปลงใหม่เป็น qjz แปดสิบเก้า นั่นเอง ความน่ากลัวของ qjz นะครับก็คือกระสุนที่ค่อนข้างใหญ่ขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร รวมไปถึงอัตราการยิงที่สูงถึง สี่ร้อยถึงหกร้อย นัดต่อนาทีนะครับ และอาวุธรุ่นนี้สามารถติดตั้งบนพาหนะได้หลากหลายนะครับ ตั้งแต่เรือนะครับ รถถัง รถลาดตระเวน รวมไปถึงสามารถติดตั้งเป็นปืนต่อสู้อากาศยานได้อีกด้วยนะครับ ที่สำคัญเป็นอาวุธที่สามารถวางไว้นะครับ เป็นการยิงกดดันทหารราบของฝ่ายข้าศึกได้เป็นอย่างดี และสามารถติดตั้งบนรถฮัมวี่ของจีนได้นะครับ ซึ่งฮัมวี่ของจีนเนี่ยก็มีการส่งให้กับกลุ่มว้าแดงใช้นั่นเอง เป็นอาวุธที่ใช้งานได้ในหลายสภาพภูมิประเทศนะครับทำให้กลุ่มว้าแดงนิยมอาวุธรุ่นนี้เป็นอย่างมาก